สวัสดีครับนักเรียน วิชาคณิตศาสตร์ป .2 นะครับ ในชั่วโมงนี้ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง รูปเรขาคณิตนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับ เราจะเรียนกันในเรื่องรูปเรขาคณิตนะครับ นักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนบอกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากและรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์นะครับ อันนี้คือจุดประสงค์การเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะครับ เดี๋ยวนักเรียนไปดูตัวอย่างนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ นักเรียนดูนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเห็นไหมครับ ดูนะครับว่าทำไมถึงมันเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก นี่นะครับคือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนเห็นไหมครับ มันจะมีด้านอยู่สี่ด้าน แล้วก็มีมุมอยู่สี่มุม ที่เป็นทรงสี่เหลี่ยม เพราะมันจะมีความกว้าง ความยาว แล้วก็ความหนานะครับ เลยกลายเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนไปดูสิ่งของนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนดูนะครับ รู้จักไหมครับอะไรครับนี้ ครับถูกต้องครับเป็นตู้เย็นครับ ตู้เย็นเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ เพราะมีความกว้างความยาวและก็ความหนานะครับ ต่อมาแล้วครับ อยากได้ไหมครับ ครับเขาเรียกว่า ถูกต้องเลยครับ เก่งมากครับตบมือให้ตัวเองด้วยนะครับเขาเรียกว่ากล่องของขวัญครับ อันนี้แหละครับ รู้จักไหมครับ ครับใครเคยใช้บ้าง ครับ นักเรียนเคยใช้ครับ เขาเรียกว่า กล่องทิชชู่นะครับ อันนี้ก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจะมีความกว้างความยาวแล้วก็ความหนานะครับ ดูอีกอะไรครับ อันนี้ครับ บ้านของนักเรียนคนไหนไม่มีครับ ถ้ามีเขาเรียกว่าอะไรครับ ครับ ถูกต้องครับ เขาเรียกว่าเตียงนอนครับ อันนี้แหละครับ ผู้ปกครองใครครับ สั่งของแล้วเขาก็มาส่งเขาเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่ากล่องพัสดุนะครับ อันนี้ก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ อันนี้แหละครับ เรียกว่าอะไรครับ ถูกต้องครับเขาเรียกว่าโต๊ะทำงานนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ นี่คือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมันจะมีความกว้างความยาวและก็ความ หนานะครับ จำให้ดีนะครับ มันจะมีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้วก็มี สี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ อันนี้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเดี๋ยวนักเรียนไปดูตัวนี้นะครับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เมื่อกี้ที่นักเรียนดูมาทั้งหมดจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากตอนนี้นักเรียนมาดูรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับอันนี้นะครับ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ นะครับอันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนักเรียนดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจะมีแค่ ด้าน กว้างกับด้านยาว นะครับมันจะไม่มีส่วนที่หนาออกมามันจะมองดูเป็น ภาพแบบแบนๆเรียบๆนะครับมันไม่เหมือนกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มันจะมีส่วนลึกเข้าไปทำให้มันดูเป็นมิตินะครับ อันนี้เป็น รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับมันจะมีความกว้างและก็ความยาวเท่านั้นนะครับ นักเรียนดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก กรอบรูปเป็นไหม ดูแล้ว แบนๆกว้างและก็ยาวนะครับเราเลยเรียกว่าสี่เหลี่ยมมุมฉาก ถ้านักเรียนเรียนโตชั้นต่อไปครับเช่นป .4 นักเรียนเคยเรียนเรื่องมุมมันก็จะมีมุมที่เป็นมุมฉากก็คือมุม90นะครับ มันจะมีไม้โปรเทคเตอร์มาวัดนะครับไว้สำหรับวัดมุมต่างๆนะครับตอนนี้ป .2 นักเรียนก็เรียนแค่ว่าอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก อันนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับเรายังไม่ได้ไปเรียนถึงการวัดมุมอะไรนะครับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับเดี๋ยวไปดูสรุปนะครับ สรุป ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากคือ รูปทรงสามมิติ ที่ด้านทุกด้านเป็นรูปเหลี่ยมมุมฉากนะครับอันนี้คือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับคือรูปทรงสามมิติที่ด้านทุกด้านเป็นรูปเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ส่วน รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากคือ รูปสี่เหลี่ยมชนิดหนึ่งที่มุมทั้งสี่ของมันเป็นมุมฉากนะครับ เห็นไหมครับต่างกันนะครับระหว่างทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับถ้าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับคือรูปทรงสามมิติ ที่ด้านทุกด้านเป็นรูปเหลี่ยมมุมฉากส่วนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากคือ รูปสี่เหลี่ยมชนิดหนึ่งที่มุมทั้งสี่ของมันเป็นมุมฉากนะครับอันนี้คือสรุปนะครับเรื่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก และรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับอันนี้ก็หมดชั่วโมงแล้วไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปวันนี้สวัสดีครับ